สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองนะคะ ปี สองห้าสามสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เก้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้สีแบบเดิมบางมากๆนะคะ เป็นสีแดงนะคะคันนี้ สีสันรอบคันไม่เคยทำสีมาเลยนะคะ สีแห้งๆบางๆเลยนะคะ เจ้าของใช้ดีมากๆเลยนะคะ ฉายาคันนี้ของเขาก็คือน็อตไม่ขยับนะคะ เจ้าเจ้าของเขาแจ้งแบบนี้นะคะ เครื่องดีนะคะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ เครื่องไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ใช้ขับทางไกลได้สบายนะคะ คัสซีสวยนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะ เนี่ยค่ะ มุมต่างๆของประตูก็ไม่มีผุนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ได้กระบะแม็กไลเนอร์ไปด้วยค่ะ ยางยังดีทั้งสี่เส้นนะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แอร์เย็นนะคะ ภาษีพรบปี สองห้าหกแปด ค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นชุดโอนลอย สามารถโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะ มีบริการจัดส่งนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงนะคะ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมกับเจ้าของได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม หก เจ็ด สอง ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
I got tough skin. I got tough skin.